ดูเม็ดฝนเม็ดฝนนะคะเห็นชัดไหมเนาะเพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะยมนะคะต้นมะยมนะคะ นี่จ้านะคะ นี่ส่วนเขาที่เลื้อยนี้เนาะก็จะเป็น ไม้ที่ให้กลิ่นหอมนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ นะคะ ก็จะเป็นชำมะเรียงนะคะชำมะเรียงเพื่อนๆนะคะ แต่นู่นไหมคะข้างใต้นะคะเหลืองๆไกลๆนะจะเป็นดอกไม้ดอกดาวเรือง นะคะ สายฝนแล้วถ้าตกตรงนี้จะลักษณะว่าเหมือนจะตกนานหน่อยนะถ้าตกตรงนี้นะคะ นั่นแหละนะคะให้ฝนตกนะคะ เล่นในสวนไปจ้าเพื่อนๆตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะยังไม่หยุดโอ้อยากให้ตกนานๆนะเนี่ยเพื่อนๆนะคะนี่จ้า นะคะ พาเพื่อนๆดูฝนตกนะคะฝนตกเห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ มะยมใบเยอะเลยนะคะ ติดกับต้นมะยมนะคะ ติดกับต้นมะยมก็สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ใกล้ก็ชำมะเรียงนะก็จะมีต้นลุมด้วยนะคะต้นมะรุม จ้า นะคะ เป็นบรรยากาศนะคะเป็นเหลืองๆแก้วเนาะมะม่วงแก้วโบราณ นะคะ มะม่วงแก้วโบราณติดกับมะม่วงแก้วโบราณก็ตรงนี้เนาะนะคะดู เม็ดฝนเม็ดฝนนะคะเห็นชัดไหมเนาะเพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะยมนะคะต้นมะยมเล่นในสวนไปจ้าเพื่อนๆตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะยังไม่หยุดโอ้อยากให้ตกนานๆนะเนี่ยเพื่อนๆนะคะนู่นไหมคะข้างใต้นะคะเหลืองๆไกลๆนะจะเป็นดอกไม้ดอกดาวเรือง นะคะ ได้น้ำฝนหน่อย นะจ้านะคะมะยมของเรานะคะ นี่ ต้นมะยมถ้าถ่ายตรงนี้นะเห็นไหมคะเพื่อนๆนะ มะยมใบเยอะเลยนะคะ ติดกับต้นมะยมนะคะ ติดกับต้นมะยมก็ใกล้ก็ชำมะเรียงนะก็จะมีต้นลุมด้วยนะคะต้นมะรุม จ้า นะคะ เป็นบรรยากาศนะคะเป็นเหลืองๆเห็นไหมคะเพื่อนๆนะ มะยมใบเยอะเลยนะคะ ติดกับต้นมะยมนะคะ ติดกับต้นมะยมก็นู่นไหมคะข้างใต้นะคะเหลืองๆไกลๆนะจะเป็นดอกไม้ดอกดาวเรือง นะคะ ใส่ต้นไม้ให้ต้นไม้เขาดีใจให้ชุ่มฉ่ำนะ จ้านะคะขอขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้จ้า จ้าเพื่อนๆฝนตกแล้วฝนตกแล้วเนาะได้ยินเสียงฝนเปล่าเนาะ นะฮะ หนังจะไม่ได้ตกมาเป็น สายฝนเนาะถ้าตกตรงนี้จะลักษณะว่าเหมือนจะตกนานหน่อยนะถ้าตกตรงนี้นะคะ นั่นแหละนะฮะให้ฝนตกนะคะเอ๊ะเป็นต้น อะไรเนาะนะต้นตะขบนะต้นตะขบต้นตะขบนะค่ะ ได้น้ำฝนหน่อย นี่จ้านะคะมะยมของเรานะคะ นี่ ต้นมะยมถ้าถ่ายตรงนี้นะคะ นี่จ้านะคะ นี่ส่วนเขาที่เลื้อยนี้นะก็จะเป็น ไม้ที่ให้กลิ่นหอมนะคะก็จะเห็น นะคะเห็นไม่ถนัดนะคะนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ นะคะ ก็จะเป็นชำมะเรียงนะคะชำมะเรียงเพื่อนๆนะคะ นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะมะม่วงอันนี้เป็นมะม่วง สายฝนเนาะถ้าตกตรงนี้จะลักษณะว่าเหมือนจะตกนานหน่อยนะถ้าตกตรงนี้นะคะ นั่นแหละนะคะให้ฝนตกนะคะเอ๊ะ นู่นจะกำลังแตกใบอ่อนไว้ไปไว้มานะคะ แล้วก็เป็นมะยงชิดจ้ะต้นมะยงชิด นี่จ้า นะคะ พาเพื่อนๆดูฝนตกนะคะฝนตกนะ นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะมะม่วงอันนี้เป็นมะม่วงเรียนแล้วจ้าวันนี้นะตกไม่ค่อยแรงเราเลยได้ทำคลิปตอนฝนกำลังตกนะจ้า ข้างบ้านถึงตาได้ แก้วเนาะมะม่วงแก้วโบราณ นะคะ มะม่วงแก้วโบราณติดกับมะม่วงแก้วโบราณก็ตรงนี้เนาะนะคะ จ้าเพื่อนๆฝนตกแล้วฝนตกแล้วเนาะได้ยินเสียงฝนเปล่าเนาะ นะคะ หนังจะไม่ได้ตกมาเป็นโอ้วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยจ้านะ ดู เม็ดฝนเม็ดฝนนะคะเห็นชัดไหมเนาะเพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะยมนะคะต้นมะยมดู เม็ดฝนเม็ดฝนนะคะเห็นชัดไหมเนาะเพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะยมนะคะต้นมะยมใส่ต้นไม้ให้ต้นไม้เขาดีใจให้ชุ่มฉ่ำนะ จ้านะคะขอขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้จ้า ก็จะเห็น ไม่ถนัดนะคะนะคะ จ้า นะคะ นี่ส่วนเขาที่เลื้อยนี้นะก็จะเป็น ไม้ที่ให้กลิ่นหอมนะคะ เห็นไหมคะข้างใต้นะคะเหลืองๆไกลๆนะจะเป็นดอกไม้ดอกดาวเรือง นะคะ เตือนแล้วจ้าวันนี้นะตกไม่ค่อยแรงเราเลยได้ทำคลิปตอนฝนกำลังตกนะจ้า ข้างบ้านถึงตาได้ โหวันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยจ้านะ โอ้วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยจ้านะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ นะ ก็จะเป็นชำมะเรียงนะคะชำมะเรียงเพื่อนๆนะคะ แต่ก็จะเห็น นะคะเห็นไม่ถนัดนะนะคะ จ้านะคะ นี่ส่วนเขาที่เลื้อยนี้นะก็จะเป็น ไม้ที่ให้กลิ่นหอมนะคะ นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะมะม่วงอันนี้เป็นมะม่วงเล่นในสวนไปจ้าเพื่อนๆตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะยังไม่หยุดโอ้อยากให้ตกนานๆนะเนี่ยเพื่อนๆนะคะ จ้านะคะ นี่ส่วนเขาที่เลื้อยนี้นะก็จะเป็น ไม้ที่ให้กลิ่นหอมนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆนะคะ มะยมใบเยอะเลยนะคะ ติดกับต้นมะยมนะคะ ติดกับต้นมะยมก็ นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะมะม่วงอันนี้เป็นมะม่วงเป็นต้น อะไรเนาะนะต้นตะขบนะต้นตะขบต้นตะขบ ค่ะ นี่นะคะ จ้านะคะ นี่ส่วนเขาที่เลื้อยนี้นะก็จะเป็น ไม้ที่ให้กลิ่นหอมนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้วันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยจ้านะ ได้น้ำฝนหน่อย นะจ้านะคะมะยมของเรานะคะ นี่ ต้นมะยมถ้าถ่ายตรงนี้นะ จ้านะคะ เราก็มีการเนาะดูแลปรับปรุงนะคะ เพื่อให้เกิดทางเดินเนาะไว้ถ่ายทำคลิปไว้เดินเล่นนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ นะ ก็จะเป็นชำมะเรียงนะคะชำมะเรียงเพื่อนๆนะคะ นะคะ จ้านะคะ นี่ส่วนเขาที่เลื้อยนี้นะก็จะเป็น ไม้ที่ให้กลิ่นหอมนะคะดู เม็ดฝนเม็ดฝนนะคะเห็นชัดไหมเนาะเพื่อนๆนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะยมนะคะต้นมะยมนะ นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะมะม่วงอันนี้เป็นมะม่วงเห็นไหมคะเพื่อนๆนะ มะยมใบเยอะเลยนะคะ ติดกับต้นมะยมนะคะ ติดกับต้นมะยมก็ได้น้ำฝนหน่อย นะจ้านะคะมะยมของเรานะคะ นี่ ต้นมะยมถ้าถ่ายตรงนี้นะ จ้า ได้น้ำฝนหน่อย นะจ้านะคะมะยมของเรานะคะ นี่ ต้นมะยมถ้าถ่ายตรงนี้นะก็จะเห็น นะเห็นไม่ถนัดนะ นะคะ สายฝนนะถ้าตกตรงนี้จะลักษณะว่าเหมือนจะตกนานหน่อยนะถ้าตกตรงนี้นะคะ นั่นแหละนะให้ฝนเขานะคะ ได้ จ้า นะคะ พาเพื่อนๆดูฝน